Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Fai นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ประโยคนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคำบุพบทบอกสถานที่นะคะตำแหน่งสถานที่อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนหัวข้อค่ะ Write the sentence นะคะ เขียนประโยคค่ะ เราดูข้อหนึ่งค่ะ The bowling alley is opposite the supermarket. The bowling alley is opposite the supermarket. Bowling alley ก็คืออะไรคะ ลานโบว์ลิ่งนะคะ อยู่ opposite คือตรงกันข้าม ตรงกันข้ามก็คือมีถนนกั้นนะคะ ก็คืออยู่ตรงข้ามกับ supermarket ก็คือร้านค้าขนาดใหญ่ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ The museum is between the internet cafe and the cinema. The museum is between the internet cafe and the cinema. Museum คือพิพิธภัณฑ์อยู่ระหว่างคำว่า between ก็คือระหว่างก็คืออยู่ตรงกลาง พิพิธภัณฑ์อยู่ระหว่างอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็คือร้านอินเทอร์เน็ต and แปลว่าและ cinema แปลว่าโรงภาพยนตร์นะคะ อยู่ระหว่างร้านอินเทอร์เน็ตและโรงภาพยนตร์ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ The shopping center is on the corner of Oak Street. The shopping center is on the corner of Oak Street. Shopping center ก็คือห้างสรรพสินค้า อยู่ตรงไหนคะ On the corner ก็คือหัวมุม หัวมุมของถนน Oak Street ค่ะ เป็นชื่อถนนนะคะ Street แปลว่าถนน Oak Street ก็คือเป็นชื่อของถนนนะคะ ถนน Oak นะคะ Oak Street นะคะ ข้อ 4 ค่ะ The swimming pool is behind the cinema. The swimming pool is behind the cinema นะคะ Swimming pool คือสระว่ายน้ำนะคะ อยู่ behind ก็คือข้างหลัง ข้างหลังของ cinema ก็คือโรงภาพยนตร์ค่ะ อยู่ข้างหลังโรงภาพยนตร์นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 5 The post office is next to the bookshop. The post office is next to the bookshop. Post office คือที่ทำการไปรษณีย์อยู่ข้างๆ next to คือข้างๆ ข้างๆ กับ bookshop bookshop คือร้านขายหนังสือค่ะ ให้นักเรียนเขียนประโยคทั้ง 5 ข้อนะคะ และถ่ายรูปส่งให้ครูฝ้ายค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you again next time. Goodbye.